ดงไม้ใหญ่ ร่มรื่นจริง โอ้ ร่มรื่นดีจัง เป็นการแดด ทำบรรยากาศร่มรื่น อากาศ เต็มไปด้วยหมู่เมฆ ป่าก็รกลึกทึบ บรรยากาศดูวังเวง จะไม่วังเวง เรียกก็เหวโหว โอ้